สำหรับลูกค้านะครับผมที่เข้ามาในวงการนี้เรายังไม่รู้ข้อมูลมากพอไม่ต้องห่วงนะครับผมทางร้าน Nutcard นะครับผมมีพนักงานที่คอยให้ข้อมูลอย่างใกล้ชิดนะครับผม โอ้พี่รับอะไรดีครับ
ครับฮะ
โอ้พี่พี่หาอะไรอยู่ครับ
เอ่อ
สนใจตัวไหนดีโอ้ผมแนะนำตัวนี้เลยครับผม
เอ่อ เอ่อ ครับครับ
อ๋อตัวนี้เป็นสไปเดอร์แมนเลยนะพี่โอ้แฟนมาเวลนี่ชอบมากเลย
ครับผม โอ้สไปเดอร์แมนมันดีไหมครับมันกล่องข้างในมีอะไร
โอ้ดีมากเลยข้างในมีสิบสองซองเลยนะพี่
โอ้สิบสิบสิบสองเลยฮะ
สิบสองราคาสองหมื่นสามพันบาทเท่านั้น
หุ้ยหุ้ยโคตรถูกเลย
โอ้
A few moments later.
อืมโอ้
การ์ดนี้ก็ดีนะครับ
ครับ
ใบนี้ค่อนข้างที่จะฮิตมากในตอนนี้เลยครับ
ฮะ ครับผมอะไรครับเนี่ยคาซึมิ
คาซึมิและโกดักครับ
ครับผมโอ้ครับ
ใช้เล่นก็ได้สะสมก็ได้เป็นตัวละครที่ทุกคนชอบทั้งตัวไซดักและคาซึมิเลยฮะ
โอ้ โอ้ ครับครับผมสุดยอดมากเลยฮะมีอันไหนแนะนำอีกไหมฮะ
นี่เลยครับเซนิกาเมะครับผมเป็นการ์ดจากรุ่น
เออ
หนึ่งห้าหนึ่ง หน้าตาน่ารักขนาดนี้จะไม่โดนได้ยังไง
ครับ จริงเหรอครับ
ใช่ครับ
โหสุดยอดมากๆเลยฮะ
A few moments later.